ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June วันนี้เราไปนอกสถานที่กันนะฮะ เราจะไปกันที่ชัยนาทนะครับ เราจะไปดูซิว่าในชัยนาทเนี่ย ในคราวนี้ที่เราไปตะลุยเนี่ย เราจะไปทำอะไรกัน เราจะไปกินอะไรกัน เราจะไปทำอะไร เที่ยวแบบไหน เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เราได้แล้ว
โอ้
ได้รู้ความเป็นมาอะไรหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็มีประโยชน์มากเลยทีเดียวต้นไม้สวยมากฮะ บอกเลยฮะ ยิงยิงยิงโดนแม่งให้ตกด้วย ยิงโดนแม่งให้ตกยิงโดนให้ตก
แมงแมง
ไม่ไม่แล้วตอนนี้ครับเราก็มาถึงจุดแรกของจังหวัดชัยนาทนะครับ ก็คือวัดพระบรมธาตุวรวิหารนะครับ ก็มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ในพระบรมธาตุพระเกศเกตุธาตุนะครับ ถ้าเกิดอ่านไม่ผิดนะ ถ้าเกิดใช้คำไม่ผิด ก็จะอยู่ภายในเจดีย์นี้นะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่จังหวัดชัยนาทสิ่งหนึ่งนะครับ ก็เมื่อมาถึงชัยนาทก็ต้องมาสักการะก่อนนะ
ใครว่ามาชัยนาทเวลามาเที่ยวพี่จูนเขาบอกว่าเอ่อหลวงปู่ศุขดังสุดเนาะที่คนรู้จักกันเนาะแต่ว่าแต่วัดที่เก่าแก่สุดของชัยนาทคือวัดที่นี่นะครับ
อ่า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  วัดนี้
วัดนี้เป็นวัดประจำจังหวัดแล้วก็วัดที่มีคณะสงฆ์ของจังหวัด
อืม
ประจำการที่นี่เป็นหลักๆเลย
อืม วัดพระบรมธาตุวรวิหาร
ใช่ครับชัยนาทครับ
นะครับ ครับผม
กราบหลวงปู่ศุขแล้วก็อย่าลืมมากราบที่นี่แล้วก็มาดูศิลปะเก่าๆที่โอ้โหพันกว่าปีก็สมัยอะไรพี่
อยุธ
ศิลปะสมัยธราวดีเนาะแล้วก็
ทวารวด
ธาราวีดี แล้วก็สุโขทัยอยุธยาก็ไล่
แล้วก็มาอยุธยา อยุธยาไล่มาเลย
โอ้ครับ
ใช่ไหม
เก่าแก่ครับไม่น่าเชื่อว่าภาคกลางจะมีวัดที่แก่
นะ
เก่าแก่ขนาดนี้
ฮะฮะ
อะไรพี่ในวัดในวาพี่นี่
ฮะ
สำรวมเลยพี่
หามไม่ได้อยู่ในวัด
คือจะหาเรื่อง วัดวานี่ เดี๋ยวก็มาขโมยย่ามพระอีก
ต้อง ต้องสุภาพเรียบร้อย ขัดต่อ character แล้วกันแต่ไม่เป็นไร เราจะทำเพื่อ พระพุทธศาสนาของเรา หลงเบา พิพิธภัณฑ์นะ เฮ้ย พิพิธภัณฑ์มีนะนี่ มาวัดนี้ไม่ใช่มีแค่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับมีพิพิธภัณฑ์ด้วย นี่คือไฮไลท์ของ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งนี้นะครับหลวงพ่อเพชร
ในสมัยก่อนเนี่ยท่านจะถูกพอกปูน
ครับ
ซ่อนไว้ เนื่องจากว่า บริเวณจังหวัดชัยนาทเนี่ยเป็นเส้นทางเดินทัพ
ครับ
ที่มี การ อพยพผู้คน ก็เป็น พระพุทธรูปในศิลปะสุโขทัย ล้านนาสุโขทัยนะคะขึ้นทะเบียนเป็นศิลปะชิ้นเยี่ยมของประเทศนะคะ
ครับผม
คือท่านจะมีพุทธลักษณะที่อิงจากมหาบุรุษสามสิบสองประการ
อ๋ออ๋อครับ
นะคะ ก็คือเป็นลักษณะที่อิงพระพุทธเจ้ามากที่สุดในคตินิยมความเชื่อของการสร้างพระพุทธรูปในยุคสุโขทัย
ในยุคสุโขทัย
ใช่ค่ะแต่อันนี้เป็นสุโขทัยที่โดดเด่นที่มามีศิลปะปนอยู่บริเวณนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าค้นหาว่าพระพุทธรูปองค์นี้มาอยู่จังหวัดชัยนาทได้อย่างไร
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะได้แค่นี้อ่ะ ก็เนี่ย ก็อย่างที่ว่าครับการเที่ยววัดทัวร์วัดมันก็บางครั้งเนี่ย มันก็ทำให้จิตใจเราเนี่ยดีขึ้นได้ทำบุญทำทานแล้ววันนี้ได้มาพิพิธภัณฑ์ ได้รู้ความเป็นมาอะไรหลายๆอย่างเลยแล้วก็มีประโยชน์มากเลยทีเดียวดีกว่าไปเที่ยวเตร่ หา หาเรื่องใส่ตัวนะติว
ใช่พี่
เหมือนมึงเลย นะ วันนี้มีประโยชน์มากเลยทีเดียวครับก็แนะนำให้มาเที่ยววัดเที่ยววากันบ้างแล้วก็ศิลปะวัตถุโบราณหรือว่า
มีประโยชน์ครับผม
โบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าค้นหา ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ใช่
เราจะได้รู้ครับว่าเฮ้ยประวัติศาสตร์ ในบ้านเมืองเราเนี่ย มันเดินทางมาแบบไหนยังไง ก็อาจจะทำให้เราคิดอะไรบางอย่างได้ดีขึ้นหรือว่าปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนความคิด ของเราบางอย่างที่มันอาจจะคิด ไม่รู้อ่ะก็ไปลองคิดเอาเองแล้วกัน
อืม
นะติวนะ
ผมว่ามีประโยชน์พี่
ประโยชน์ประโยชน์ สาระครับสาระ
สาระมากครับ
สาระครับผม
ไปไหนเลยพี่เนี่ย
เดินไปกลับไปทางไหนทางนี้อ่ะทางไหนอ่ะงงเอาหลงอะดิ
เนี่ย
ทางนี้ถูกแล้วนี่ ถูกไหม
ไม่ใช่พี่ทางนู้น
ทางนู้นเหรอ
ทางนู้นพี่นี่มันไปไหนออกไปไหนไม่รู้
เอา ไปไหนอะเนี่ยก็ อยากจะกระซิบสักนิดหนึ่งนะครับ มาที่วัดพระบรมธาตุวรวิหารแห่งนี้นะครับยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างนึงคือ ที่เป็น อยอดนิยมในชั่วโมงนี้ก็คือไอ้ไข่ และเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆร่ำรวยกันไปเยอะตามไปบอกกันถึงบ้านก็มี เชิญมาสักการะบูชาขอโชคขอลาภได้ที่นี่ไม่ได้บอกให้เชื่อแต่อย่าลบหลู่ ครับ
ครับ
อ่า เพิ่งโดนมาหยกหยกเลย เพิ่งโดนมาหยกหยกเลย โอ้ย
อ่า
อ่าไม่ต้องขูดไม่ต้องเขย่าได้เหมือนกันทุกคน ดวงใครดวงมันนะครับ ถ้าใคร จะจะกรุณาก็ช่วยกันบ้างเถอะตอนนี้แย่แล้ว เร็วพี่เขาให้
อ๋อ
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับพี่
นี่ครับ
ได้แล้วมาพี่
เรามีโชค นี่
อ๋อ
เราได้แล้ว มาแล้ว เลขที่ออก
A few minutes later.
ที่เหลือนะครับไปลุ้นเอาจาก สัมผัส เลขที่ออกของไอ้ไข่ จะเป็นเลขอะไรแล้วแต่ดวงของท่านโชคดีโชคดีโชคดี คเนจิวายนี่พอไม่ได้อยู่ที่ใจบน ต้องทำให้แม่งเดินไม่ได้
อุ้มขึ้นไปแล้วกลิ้งลงมาได้ไหม
โอ้โหตาย
E E C Easy June.